オン。はあ、はあ、
เสร็จหรือยังเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
えや。
xseedtvz นะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะมี trick ไม่ใช่ trick ดิ มันเขาเรียกว่าเป็น วิธีหากล่องเพิ่มเป็นกล่องเวลสูงสุดเลยนะครับ โดยการเราจะไปรับ quest เสี่ยง CMC เซียมซีโอ้โห อะไรวะ CMC ใช่ไหม เชียมหรือเซียมนี่แหละเชียมซีเชียมซี ขอโทษพูดยากจังเลยนะฮะ แล้วก็ ว่าอย่างนั้นเลย เนี่ย ตามมาเลยครับ มาตรงนี้ฮะ นี่เลย แต่ว่าอันนี้ผมรับไปแล้วนะครับ ผมได้ รับแต่แบบไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ทีนี้ เมื่อเรามาถึงตรงนี้เราก็จะมีหนังสือนะครับเป็นรหัสโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
よ。
หลังจากที่เรามาเก็บตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปที่ สาวน้อยเชียมซีได้เลยนะครับ ที่อยู่ไอหอคอยต้นซากุระนะฮะศาลเจ้า ตรงศาลเจ้านะครับผม จากนั้น
はやてのごとく。
เราก็จะได้ quest พิเศษ แต่ว่าเราต้องกดเจมไอเขย่า TMC ออกมาก่อนนะครับ หลังจากเขย่าเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะให้ เราไป ให้เราไปส่งกับ NPC ใช่ปะล่ะ แล้วก็เอาไปส่ง แล้วมันจะมีข้อความพิเศษขึ้นมา เป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นรหัสระหว่างสองคนนะ แล้วเราก็ ใช้อันนั้นแหละฮะ แล้วทีนี้เขาจะให้ quest ที่เราไปตามหาศัตรูครับผม ไปตามหา monster ตามแผนที่จะเป็นรูปภาพ เดี๋ยวนะ ขอให้ดูก่อน ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า จำไม่ได้ มันจะเป็นเหมือน CMC ใบอย่างเงี้ย แล้วเราก็อ่านปุ๊บใช่ไหมฮะ แต่ว่าผมทำเสร็จไปแล้วมันจะให้เราทำประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ยแหละครับ เราถึงจะได้มันมา พอเราไปกดปุ๊บ ปกติมันจะเป็นแท่งใช่ไหม มันจะเป็นแท่ง TMC แต่ว่าเราจะมาได้เป็นมาใบแบบนี้ครับ จากนั้นเมื่อกดอ่านปั๊บ มันก็จะมี รูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพสถานที่แล้วก็จะไปตามสถานที่นั้นๆนะฮะ แต่ว่าเราต้องจำนะครับว่า มันจะเป็นสถานที่ไหน มันอาจจะสุ่มมาให้นะครับ อ่ะ ที่เหลือก็เราก็ทำอย่างนั้นทุกวันจนกว่ามันจะมี quest เสริมเข้ามานะครับทำไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่อง quest นะครับ จากนั้นเราก็จะได้ของดีครับผมบอกเลยฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับใครที่ อย่าลืมนะครับ กดติดตามเผื่อจะมีคลิปดีๆ trick ดีๆ มาฝากทุกคนอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้า